สวัสดีครับท่านผู้ชมพบกับรายการคิดดีสังคมดีทางสถานีโทรทัศน์ TNN2 ท่านผู้ชมครับในช่วงนี้จะเห็นว่าทางรายการเนี่ยมีโอกาสที่นำเสนอผลงานโครงการของนักศึกษาปปล ของเป็นซึ่งเป็นหลักสูตรของสถาบันพระปกเกล้านะครับก็เป็นโจทย์ใหญ่ๆคือเรื่องของความเหลื่อมล้ำ ซึ่งแน่นอนนะครับว่าความเหลื่อมล้ำนี้มีหลายมิติ วันนี้ประเด็นของความเหลื่อมล้ำ ที่จะมาสนทนาเนี่ยในเรื่องของ สุราชุมชนกับความเหลื่อมล้ำทางสังคมไทย ซึ่งแน่นอนนะครับว่าก็เป็นผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งเป็นภูมิปัญญาในอดีต ซึ่งแน่นอนว่าภูมิปัญญาในอดีตเนี่ย เมื่อมาอยู่กับโลกในยุคของวิทยาศาสตร์วันนี้เนี่ย มีพัฒนาการอย่างไรบ้าง ครับวันนี้แขกรับเชิญก็ได้แก่คุณ ชวลิตลีลาศิวพร ก็เป็นที่ปรึกษาบริษัทไทยเพรสทิสเรนเอคาจำกัดนะครับแล้วคุณวิโรจน์ถาวรประชากรรมการผู้จัดการหจค เคมพลัสเทรดดิ้งนะครับสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับ
ครับก็เป็น โครงงานของปปลรุ่นยี่สิบสี่
ครับผม
บ้านราชดำเนินใช่ไหมครับ
ครับผม
ที่ไปที่มายังไงครับไปเห็นว่าเอ๊ะภูมิปัญญาคือสุราเนี่ยมีมาแต่ดั้งเดิมอดีตแล้วก็วันนี้เนี่ย ภูมิปัญญาเนี่ย บางส่วนก็ได้รับการอนุรักษ์แล้วก็มีการผลิตขึ้นมาแน่นอนว่าวันนี้พอโลกที่อยู่ในแวดวงของโลกของวิทยาศาสตร์ ก็คงจะไม่ใช่จบแค่สุราพื้นบ้านของชุมชนอย่างเดียวที่สามารถสร้างรายได้ ของทางกลุ่มบ้านราชดำเนินเนี่ย เข้าไปทำโครงการแล้วไปค้นพบอะไรที่นำไปสู่การต่อยอด ครับ
ครับผมก็ในเบื้องต้นขออนุญาตนำเรียน
ครับ
นะครับการดำเนินงานโครงการกลุ่มเชิงปฏิบัติเนี่ยนะครับ
ครับ ครับครับ
ก็เป็นนโยบายนะครับของทางด้านสถาบันพระปกเกล้าโดยท่านศาสตราจารย์วุฒิสารตันชัย
ครับครับ ครับครับ
นะครับก็มีหัวข้อหลักเนี่ยเพื่อช่วยลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมในประเทศไทย
อืมครับครับ
นะครับโครงการนี้เนี่ยก็เกิดขึ้นจาก ในเพื่อนๆในกลุ่มบ้านราชดำเนินด้วยกัน
อืม ครับครับ
นะครับก็ เดิมทีเนี่ยมีอยู่สามโครงการ เรา
หมายถึงโจทย์โจทย์ที่ทางกลุ่มเนี่ยเป็นคนหาคำตอบเอง
ครับ ครับผมใช่ครับแต่ละแต่ละกลุ่มแต่ละบ้านเนี่ยหาคำตอบกันเอง
ครับ ครับ
ในบ้านเราเนี่ยก็มีอยู่สามเรื่อง
ครับ
เราก็มานั่งประชุมกันนะครับแล้วเราก็ดูว่าเรื่องนี้
อืม
นะครับ มันเป็นเรื่องที่น่าสนใจแล้วน่าจะทำให้เกิดผลกระทบ
ครับ อืม
นะครับในทางที่ดี
ครับ
กับสังคมได้
อืม ๆ
ชื่อโครงการเนี่ยอาจจะดูน่ากลัว
น่ากลัว
นะครับสุราชุมชนกับ
<laughs> สุราชุมชน
ความเหลื่อมล้ำทางสังคมไทย
ครับ ครับ
แต่ความตั้งใจของกลุ่มบ้านราชดำเนินเราเนี่ยนะครับคือความตั้งใจหลักๆเลยเนี่ยคือเราต้องการนะครับ
ครับ อือๆ อืม
รักษา ภูมิปัญญาท้องถิ่น
ครับ
นะครับในการผลิตสุราพื้นบ้านของไทย
ครับ
นะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเนื่องจากอะไรเนื่องจากว่า เอ่อ เวลาเราเดินทางไปต่างประเทศ
ครับ
นะครับไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นจีนหรือฝรั่งเศสหรืออิตาลีหรือรัสเซียแต่ละประเทศเนี่ยนะครับก็จะมีสุราพื้นบ้านของเขา
เขาเรียกว่าเป็นภูมิ ภูมิปัญญาในอดีต
ภูมิปัญญาท้องถิ่นของเขาในอดีตที่พัฒนากันขึ้นมานะครับจนเป็นสินค้าที่ระลึกระดับโลก
ครับครับ ครับ อืม
เราก็มองว่าเอ๊ะ ในของเราเนี่ยนะครับทำไมจะทำบ้างไม่ได้
อืม
นะแล้วโดยเฉพาะตัวที่เราเลือกมาทำเนี่ย
ๆครับ
ไม่ว่าจะเป็นสาโทหรือเป็นอุเนี่ยนะครับ
ครับ
มันก็อยู่ในวัฒนธรรมข้าว
อืมๆอ๋อพอ
ของไทยเรามาแต่โบราณ
พอไล่เรื่องของวัตถุดิบกลายเป็นว่า ข้าว ข้าวนี่เป็นต้นตอ
เป็นวัตถุดิบหลักเลย
ครับ ๆ
นะครับเราก็เลยมองว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยนะครับเราก็น่าจะสามารถพัฒนาขึ้นมา
อือ ๆ
ให้มันเป็นสินค้าที่มีมูลค่าเพิ่มเป็นสินค้าที่ระลึก
อืม ครับ
เพื่อเป็นระดับระดับโลกต่อไปในอนาคตเหมือนอย่างประเทศที่ผมเอ่ยมาเมื่อสักครู่ครับผม
ครับ อืม ครับ ๆ ปกติ เอ่อ การ เอ่อ สุราซึ่งเป็นภูมิปัญญาในปกติก็ มีการผลิตที่เป็นทางการ ที่มีการเสียภาษีอะไรถูกต้องอยู่แล้ว ใช่ไหมครับ?
ครับผม ซึ่งซึ่งจากการศึกษาเบื้องต้นของเราเนี่ยนะครับเป็นอะไรที่เราน่าตกใจมาก
ครับครับ ครับ
ณปัจจุบันเนี่ยมีอยู่สองจังหวัดหลักๆนะครับที่ทำเกี่ยวกับสุราชุมชน
อืม ๆ เป็นเป็นกิจลักษณะเลย
นะครับ ครับผมจังหวัดแรกเลยนะก็คือที่แพร่
อืม ๆ
จังหวัดที่สองนะคือที่เชียงใหม่ที่จะมีวิสาหกิจชุมชนที่ยังผลิตสุราชุมชน
อ๋อครับ อ๋อ เป็นวิสาหกิจชุมชนเลย
เป็นวิสาหกิจชุมชนที่ยังผลิตสุราชุมชนอยู่
อืม ครับ ๆ
แต่ที่น่าตกใจมากกว่านั้นเนี่ยก็คือที่จังหวัดแพร่เนี่ยนะครับ
ครับ
มีอยู่บางปี ได้เสียภาษีเนี่ยนะครับเกี่ยวกับทางด้านสุราเนี่ยเกือบเกือบพันล้านบาท
โอ้ ไม่น้อยนะ เฉพาะภาษี
เยอะมากครับเยอะมากครับ
<laughs> ครับ
เราก็เลยตัดสินใจ
ครับ
ลงพื้นที่
ครับ
นะครับที่พื้นที่ที่จังหวัดแพร่ครับผม
ครับ หลังจากที่ลงพื้นที่ผมทราบว่า แทนที่จะไป เอ่อ เฉพาะ เอ่อ ภูมิปัญญาเรื่องของสุราอย่างเดียว สามารถไปเห็นพัฒนาการอะไรที่ไปต่อยอดเป็นตัวผลิตภัณฑ์อย่างอื่นอีก
ครับผมก็ต้องต้องบอกว่าเป็นเป็นความช่างสังเกต
ครับ
นะครับของท่านอาจารย์ถวิลวดีบุรีกุลซึ่งเป็นที่ปรึกษาของของโครงการเราอาจารย์ที่ปรึกษาของโครงการเรานะครับท่านก็ไปเห็นชาวบ้านว่าเอ๊ะ
อ๋อ ครับ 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 อืม ๆ
ทำไม มือเนี่ยนะครับเต่งตึงนุ่มนวลมากนะครับท่านก็เลยบอกเอ๊ะมันจะต้องมีอะไรเป็นเคล็ดลับหรือเป็นสูตรลับอะไร
อืม พอเห็นเนี่ย เห็นว่าผิดสังเกต
ครับ
ปิ แตกต่างเลย
โอ้แบบคือขอโทษนะครับ คุณป้าที่เป็นเจ้าของเนี่ย
ครับ
อายุไม่น่าจะต่ำกว่าหกสิบแต่มือเนี่ยผมว่าน่าจะประมาณสักสามสิบอะฮะ
ๆอืม โอ้
ก็เลยอาจารย์ท่านเนี่ยก็เลยให้การบ้านมานะครับโชคดีว่าในกลุ่มบ้านเราเนี่ยนะครับมีพี่วิโรจน์
ครับ ครับ
นะครับซึ่งท่านเนี่ยอยู่ในวงการเคมีแล้วก็เครื่องสำอาง
อ๋อ
นะครับท่านก็เลยช่วยกรุณาไปทำการศึกษาต่อเดี๋ยวเชิญพี่วิโรจน์ครับผม
ครับ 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 พอประเด็นพอเห็นว่า เอ๊ะ มันน่าจะไปศึกษาหรือพัฒนา เป็นยังไงครับตอนนั้นเข้าไป
คืออันดับแรกเนี่ยทางสุราชุมชนเนี่ยนะครับเขาจะมีสมุนไพรแล้วก็มีข้าวเป็นตัวหลักอย่างที่พี่ชวลิตแจ้งนะครับ
ครับ อ๋อปกติสุราชุมชนมีสมุนไพรด้วย
มีครับคือลูกแป้งเนี่ยเราจะต้องมี
อ๋อ พวก
มีมีข้าวเป็นหลัก แล้วก็มีสมุนไพรต่างๆมีชะเอมมีพริกไทยมีสมุนไพรหลากหลาย
ครับ ครับ อือ ๆ
ซึ่งทางแพร่เนี่ยก็จะมีมีสูตรที่เป็นโดดเด่นนะครับแล้วก็อย่างที่พี่ชวลิตชี้แจงว่า
อือๆ ครับ
มือของผู้ประกอบการได้เต่งตึงมีความนุ่มเนียนแม้อายุมากแล้วก็
อือ ๆ อือ ๆ
ซึ่งอันเนี้ยเราจะเห็นว่ามีแบรนด์เครื่องสำอางต่างๆนะครับชั้นนำของโลกเนี่ยที่อาจารย์ทวีวดีได้ได้ได้คอมเมนต์ได้แนะนำมาว่าเออเขาก็ใช้วัตถุดิบแป้งน้ำหมักพวกเนี้ย
อ๋อเหมือนกัน
ใช่ครับ
คือไปเห็นในตัวผลิตภัณฑ์ระดับ ไอ้โลกที่เขาขายที่มีมีแบรนด์ดัง
ใช่ครับ
ๆ
ครับ
ครับ
ก็เลยอยากจะช่วยชาวบ้านต่อยอดและสองก็คือว่าเอ่อน้ำหมักซึ่งชาวบ้านทางเหนือเขาเรียกว่าน้ำโจ้นะครับที่เป็นของที่เป็น
ครับ
by-product ที่เหลือใช้ซึ่งทำเขาไปเลี้ยงหมูไปทำปุ๋ย
อืม ครับ
อี เอ็ม นะครับ
อ๋อ ปกติถ้าในอดีตก็ ไอ้ที่เหลือก็เอาไป ไปเลี้ยงหมูแล้วก็ไปทำน้ำหมัก
ใช้ ใช่ครับใช่
อีเอ็ม
หมูก็ทำให้เป็นหมูน้ำโจ้ทำให้เนื้อมีคุณภาพดีแล้วทำปุ๋ยอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายยังมีเหลืออีกจำนวนมาก
อ๋อ อ๋อไป เอาไปเป็นอาหาร ส อาหารสัตว์นี่ก็เป็นประโยชน์นะ
ไปประโยชน์ทำให้เพิ่มมูลค่านะครับแต่สุดท้ายเนี่ยมันก็ยังมีของเหลือมากมาย
ครับ เออ ครับ
เราก็เลยอยากจะมามาให้ประมาณแบบ zero waste นะครับใช้ของที่เหลือใช้นี่ให้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด
ครับ
ก็เลยมาตกผลึกทำผลิตภัณฑ์สามตัวนะครับก็ทำเอ่อครีมอาบน้ำโดยใช้น้ำหมักนะครับหรือน้ำโจ้มีโลชั่นทาผิว
ครับ ครับ ครับ
มีเซรั่มทาหน้านะครับ
ครับ หมายความว่าผลิตภัณฑ์ทั้ง เอ่อ ทั้งหมดเหล่านี้ก็มาจากสมุนไพร กากของข้าว
ครับซึ่งเราเรียกว่าน้ำโจ้ครับ
แล้วก็ น้ำโจ้ ล หมายความว่าออกมาเป็นน้ำเรียกว่าน้ำโจ้เหรอครับ?
ครับเดี๋ยวผมขออนุญาตอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งคือพอพอหมักเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับก็จะเป็นกากเหล้าออกมา
ครับๆ อ๋อปกติกากเหล้านี่จะทิ้ง
นะฮะกาก จะจะทิ้งแต่ว่าที่แพร่เนี่ยครับผมเอาไปทำเป็นอาหารสัตว์เอาไปให้หมูกิน
หรือไปทำไปเป็นอาหารสัตว์ อือ ๆ ครับ
หรือไปทำเป็น อี เอ็ม เพื่อลดจุลินทรีย์อะไรต่างๆทั้งหลายซึ่งเนื้อหมูที่แพร่เนี่ยนะครับจะขึ้นชื่อมากเรียกว่าหมูอารมณ์ดีเพราะว่ากินกากสาเหล้าเข้าไป
ๆครับ ครับ ครับ เออ อ๋อ เป็น เป็นเป็น
คล้ายๆกับพวกเวลาเลี้ยงวัวที่ของญี่ปุ่นอย่างนั้นใช่ไหมครับที่มีหนึ่ง
เออ อ๋อเป็นเอกลักษณ์เลยว่าหมูอารมณ์ดี
ใช่ครับผมแล้วก็เนื้อเนี่ยจะนุ่มสีแดงสวยมาก
อ๋อ
นะครับแต่ว่าคราวนี้เนี่ยมันก็ยังมีเหลืออยู่อีก
เออ ๆ ๆ
มีเหลืออยู่อีกคราวแล้วก็เลยเราก็เลย มาดูว่าเอ๊ะมันจะไปพัฒนาอะไรต่อได้
ครับ
ซึ่งท่านอาจารย์ถวิลวดีเนี่ยนะครับท่านก็กรุณาช่วย
ครับ
หาข้อมูลด้วยในด้วยนะครับ
อืม
ปรากฏว่าแบรนด์ระดับโลกเช่นผมผมไม่ทราบเอ่ยนามได้หรือเปล่านะครับอย่าง เอส เค ทู อย่างเงี้ย
ครับ ครับ
ก็เป็น Rice Extract เหมือนกัน
อืม
นะครับทำมาจากข้าวเหมือนกัน
ครับ
ทางพี่วิโรจน์ก็เลยมองว่าเอ๊ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยไอ้ตรงตัวนี้เนี่ยซึ่งทำมาจากข้าวแล้วก็มีสมุนไพรด้วยเนี่ย
ครับ
ก็น่าจะพัฒนาขึ้นไปได้เหมือนกัน
อืม ๆๆ
ครับผม
ครับ ก็เป็นที่มาของการนำวัตถุดิบเหล่านี้เข้าสู่ห้องแล็บเพื่อที่จะสกัดออกมา
ครับ แล้วก็สองก็คือเราก็พยายามเลือกใช้วัตถุดิบที่เอ่อเหมาะกับผิวพรรณแต่ละชนิดอย่างครีมอาบน้ำก็ให้อ่อนละมุนครีมโลชั่นทาผิวก็สามารถซึมซาบเข้าผิวได้ดีขึ้น
ครับ ครับ
เซรั่มทำหน้าก็ก็บำรุงผิวหน้าได้ดีขึ้น
ครับ
แล้วก็เราก็จะเลือกใช้วัตถุดิบที่หนึ่งมีมีการเอ่อยอมรับเป็นมาตรฐานนะครับไม่อันตรายต่อผิวต่อ
ครับ
ร่างกายนะครับ
ครับ
แล้วก็สองเอ่อผลิตภัณฑ์พวกนี้เราก็มีการผ่านการการทดลองใช้ ก็มีอาจารย์ถวิลวดี
อา
อาจารย์ที่ปรึกษาเจ้าหน้าที่ที่สถาบันพระปกเกล้าเป็นเป็นกลุ่มตัวอย่างที่ทดลอง
ครับ ครับ ครับ
มีเพื่อนๆนักศึกษาพระปกเกล้า
เอามาร่วมทดลองด้วย
ครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือทางผู้ประกอบการต้นแบบของเราก็คือวิสาหกิจชุมชน
ครับ
สุราสักทองที่จังหวัดแพร่เนี่ยเขาก็สนใจก็ให้วัตถุดิบมา แล้วเราก็ให้เขาลองไปทดลองใช้ไปเอ่อให้ญาติพี่น้องให้คนในชุมชนนะครับทดลองดู
ครับ ครับ คือถ้ากับที่เห็นเนี่ย เอ่อ บนโต๊ะนี่ นี่คือผลผลิตของโครงการ
ใช่ครับ
ของบ้านราชดำเนิน สามารถสร้างมาเป็นผลิตภัณฑ์ตรงนี้ แล้วก็ไปส่งเสริมวิสาหกิจชุมชนได้อีก
ครับ ครับ
โอ้ น่าสนใจมากเลยครับ
ครับแทนที่ว่าจะไปทำเรื่องสุราที่มันดูก้ำกึ่งก้ำกึ่งเราเนี่ยพัฒนาขึ้นมาเป็น
<chuckles>
product ตรงนี้ได้
ครับ ครับ
นะครับซึ่งการพัฒนา product ตรงขึ้นมาตรงนี้เนี่ยนะครับก็โอเคได้ความช่วยเหลือนะครับทางด้านวิทยาศาสตร์จากทางด้านพี่วิโรจน์
ครับ ครับ
ส่วนการออกแบบต่างๆนานาทั้งหลายเนี่ยนะครับเราก็ได้รับความกรุณาจากกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมกระทรวงอุตสาหกรรม
อืม ครับ อ๋อกรมส่งเสริม ครับ
นะครับก็ได้ช่วยกรุณาออกแบบรวมทั้งช่วยคิดชื่อแบรนด์ให้ด้วย
อืม ครับ อ๋อ
นะครับชื่อแบรนด์ในตัวนี้เนี่ยก็มีที่มาที่ไปครับชื่อพีคเนี่ยนะครับไม่ใช่ว่าเราอยู่ดีๆเราตั้งขึ้นมา
ครับ ครับ
นะครับคำว่าพีคเนี่ยนะครับ
คือไม้สัก
ย่อมาจากคำมาเป็นคำมาจากสอง สองตัว
ครับ
ตัว P เนี่ยนะครับคือย่อมาจากแพร่คือจังหวัดแพร่
แพร่อ๋อ
นะครับส่วนตัว อี เอ เค ข้างหลังเนี่ยนะครับ
ครับ
ก็ตัดมาจากคำว่าทีคก็คือไม้สัก
ทีค ครับ
เพราะว่าจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับขึ้นชื่อเรื่องไม้สัก
ไม้สัก
นะครับ
ครับ
ก็ทางกรมเจ้าหน้าที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
ครับ
ท่านก็ช่วยกรุณาคิดคำพูดอันนี้ให้นะครับซึ่งมันก็เลยเป็นแล้วมันก็มีความหมายที่ดีด้วย
อืม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็กรุณาออกแบบ
ครับ
นะครับสลากตรงนี้ให้นะครับแล้วที่สำคัญเนี่ยนะครับจะเห็นตรงตัว E นะครับ ตรงตัว E เนี่ยนะครับข้างในเนี่ยนะครับ
ครับ
เป็นรวงข้าวครับ
อ๋อ เป็นรวงข้าว <laughs>
ครับผม ให้ให้เห็นชัดเจนเลยว่า
ครับ
ผลิตภัณฑ์อันนี้เนี่ยนะครับ
ครับ
มีวัตถุดิบมาจากข้าว
คือที่น่าสนใจเนี่ย โครงการนี้เนี่ย พอเห็นสิ่งที่ไปต่อยอดได้ ที่น่าสนใจคือหน่วยงานภาครัฐโดยเฉพาะกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมเนี่ย
ครับผม
เข้ามาร่วม
ครับผม
แล้วก็สามารถทำให้เป็นผลิตภัณฑ์เป็นรูปธรรมขึ้นมา
ครับผม
พอออกมาเป็นรูปธรรมเนี่ย จริงๆแล้วยังไงอนาคตเนี่ยก็ต้อง เอ่อ ในการทำตลาดต่างๆเนี่ย มีการไปต่อยอดในเรื่องการขออนุญาตอะไรต่างๆมีบ้างไหมครับ
อันนี้เราวันนี้เราก็ได้เอาผลิตภัณฑ์ทั้งสามชนิดนี้ซึ่งต่อเราต่อยอดมีไปการจดทะเบียนอย.ทั้งสามผลิตภัณฑ์เรียบร้อยแล้วนี่คือเป็นใบอนุญาตนะครับ
อ๋อครับ ครับ ครับ ครับ
ซึ่งปัจจุบันเนี่ยการทำการจำหน่ายผลิตภัณฑ์เครื่องสำอางต่างๆเนี่ยจะต้องมีมาตรฐานไม่ใช่แค่มผชอย่างเดียวต้องเป็นอย.
ครับ
เลยนะครับซึ่งเพื่อให้ความมั่นใจกับผู้บริโภค
เออ ครับ ครับ
เพราะพวกนี้มันจะมีมีผลต่อเอ่อการจำจำหน่ายและเป็นด้านกฎหมายด้วยนะครับ
ครับ
ในช่วงที่เราศึกษาเนี่ยเราก็เลยได้ได้ทำการทุกอย่างให้ครบวงจรให้กับผู้ประกอบการมีวัตถุดิบที่ดี
ครับ ครับ
มีกระบวนการผลิตที่ดี
ครับ
กระบวนการผลิตในที่นี้รวมทั้งถึงขออย.
อืม
และมีช่องการจัดจำหน่ายนะครับแล้วการจะขออย.เนี่ยก็ต้องก็คืออย่างที่พี่ชวลิตพูดก็คือได้มีกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมซึ่ง
อืม
มีพี่พี่ธนวัฒน์นะครับที่เป็นประธานบ้านเราเนี่ย
ครับ
ก็อยู่ในกลุ่มด้วยอันดับแรกต้องขอขอบคุณสถาบันพระปกเกล้าที่เปิดหลักสูตรอย่างเงี้ยแล้วก็
ครับ
สมาชิกในบ้านแต่ละคนก็จะมาจากหลากหลายหน่วยงาน
อืมอืม
จะมีหน่วยงานสารด้านกฎหมายซึ่งสามารถมาช่วยทำให้โครงการอันเนี้ยสำเร็จเป็นรูปธรรมมีทั้งด้านกฎหมายมีทางทั้งอุตสาหกรรมมีด้านการแพทย์มีทางฝ่ายสวสสนะครับ
อ๋อมี ครบทุกด้านเลย <laughs> อ๋อ
แล้วก็ ใช่ครับเนี่ยก็เลยทำให้เราครบวงจรและทำให้ product เนี่ยเกิดออกมาเป็นรูปธรรมอย่างอย่างที่มาเห็นนี่นะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็หลังจากโควิดเนี่ยเราก็จะเป็นการต่อยอดไปเรียกอะไรไปไปเผยแพร่เทคโนโลยี
ครับ
ขั้นตอนต่างๆให้ผู้ประกอบการเนี่ยทำได้เป็นรูปธรรมและสามารถจัดจำหน่ายเป็นช่องทางหนึ่งที่ซึ่งเขาสามารถเพิ่มมูลค่าได้ดีขึ้นเป็นความยั่งยืนที่สามารถทำให้ชุมชนมีรายได้มั่นคงขึ้นครับ
ครับ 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 แน่นอนครับว่า เอ่อ โครงการยังไงก็ต้องมี มี มีจุดเริ่มต้นและจุดสิ้นสุด พอสิ้นสุดแล้วเนี่ยผมคิดว่าความต่อเนื่องของบ้านราชวิถีไม่น่าจะสิ้นสุดตรงนี้
ราชดำเนิน
มีการที่จะต่อยอดที่จะทำให้ อ่า เอ่อ สินค้าที่ออกมาทั้งหมดเนี่ยสู่ความเป็นรูปธรรมสร้างรายได้ แล้วก็เปิดโอกาสให้กับชุมชนที่เราเข้าไปศึกษายังไงบ้างไหมครับ
ก็ก็มีอยู่สองส่วน
ครับ
นะครับ ส่วนแรกเนี่ยพี่วิโรจน์ได้ได้กล่าวไปแล้วนะครับ
ครับ
ก็คือว่าเมื่อสถานการณ์เป็นปกติเรียบร้อย
ครับ
นะครับ เราเนี่ยก็จะไปสอน
ครับ
ไปส่งเสริมนะครับให้กับชาวบ้าน
อืม
นะครับที่โดยอำเภอสะเอียบจังหวัดแพร่
อืมอืม
นะครับ คืออันนี้เนี่ยเราได้คุยกับ ทุกท่านตั้งแต่แรกที่เราไปเยี่ยมชมโรงงานของเขาว่า
ครับ
อันนี้เนี่ยไม่ได้เป็นของวิสาหกิจชุมชนใดวิสาหกิจชุมชนหนึ่ง
อ๋อหมายว่า
เราโอเพ่นให้ทุกคน
จังหวัดอื่นก็ได้
ครับผมนะครับแต่ว่าเราขอไปที่แพร่ก่อนเพราะว่าโอเคเนื่องจากว่าเราไปศึกษาแล้วเราก็ได้รับความร่วมมือที่ดีจากที่นั่น
นำร่อง ครับ
แล้วก็ทั้งเจ็ดวิสาหกิจชุมชนที่เราไปเยี่ยมเยียนเนี่ยนะครับ
อือ ๆ
ทุกท่านเนี่ยนะครับสามารถเอาตรงนี้ไปใช้ได้
อืม
ส่วนอันที่สองเนี่ยนะครับโอเคเรื่องนี้ก็ได้รับการเห็นชอบจากคณะอนุกรรมาธิการนะครับวุฒิสภา
ครับ ครับ
นะครับในส่วนของการลดความเหลื่อมล้ำ
อืม
ท่านทราบเรื่องนี้ท่านก็ได้เชิญทางกลุ่มบ้านเราเนี่ย
ครับ
นะครับเข้าไปนำเสนอเรื่องนี้
อ๋อ
นะครับสุดท้ายเนี่ยท่านก็ได้แต่งตั้งคณะทำงาน
ครับ
นะครับเพื่อลดความเหลื่อมล้ำด้วยนวัตกรรม
อืมๆ
นะครับแล้วก็ได้เชิญ
ครับ
สมาชิกบ้านเราเนี่ย
ครับ
นะครับเป็นคณะทำงาน
ครับ
นะครับเพื่อที่จะช่วยกันไปพัฒนา
ครับ
ตัวที่มันเราทำอยู่แล้ว
ครับ
แล้วก็ตัวอื่นที่จะนำเข้ามาเสริมอีกในอนาคตครับผม
ครับ เท่ากับ เท่ากับว่า เอ่อ นวัตกรรมเนี่ยกลายเป็นอาวุธที่สำคัญของโครงการนี้ที่เข้าไปก็สามารถไปแปรรูปนำไปสู่การสร้างผลิตภัณฑ์ใหม่ๆที่เป็นประโยชน์แล้วก็สามารถสร้างรายได้ อ๋อเป็นแล้วก็เข้าไปเป็นคณะทำงานที่จะไปช่วยสนับสนุนส่งเสริม
ครับผม ครับผม
แบบนี้การ การที่วิสาหกิจชุมชนที่อื่นเนี่ยพอเขาได้ทราบเนี่ยผมก็น่าสนใจเขาอยากจะเนี่ยสร้างรายได้กับวิสาหกิจชุมชนเนี่ยเขาจะต้องเข้ามาติดต่อเข้ามาสามารถเนี่ยมี มีองค์ มีองค์กรหลักหรือว่าแกนหลักที่ไหนที่เขาสามารถเข้ามาติดต่อได้บ้าง
ก็ผมว่าโดยหลักๆเนี่ยนะครับน่าจะผ่านที่กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม
อ๋อ เป็นหน่วยงานของรัฐเลย
นะครับเพราะ เป็นหน่วยงานของรัฐครับผมน่าน่าจะเป็นที่หน่วยงานที่สนับสนุนได้ดีที่สุด
ครับ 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 ครับ
ครับผม
ครับ จากประสบการณ์ที่เข้า เข้ามาศึกษาหลักสูตรปปลแล้วมีโอกาสได้ทำโครงการเหล่านี้เนี่ยคิดว่า อ่า สิ่งที่จะ อ่า เป็นประโยชน์ในเรื่องของความเหลื่อมล้ำมีมิติไหนที่จะนำเสนอท่านผู้ชมว่านี่คือสิ่งที่ได้จากความหลากหลายของบุคลากรที่เข้าไปเรียนไม่ว่าภาคเอกชนภาครัฐหน่วยงานต่างๆทั้งสสสวนี่คือประโยชน์ที่จะมาช่วยกันทำให้สังคมไทยเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้น
ครับก็ต้องก็ต้องกราบเรียนว่า เอ่อเป็นความโชคดี
ครับ
นะครับที่ทางด้านของพวกเรานะครับที่ได้มีโอกาสมาเรียนในหลักสูตรนี้
ครับ
ส่วนต่อมานี่ก็คือว่าสมาชิก
สมาชิก
ในแต่ละบ้าน
ครับ ครับ
ซึ่งมีความหลากหลายมาก
อืม
ในครั้งแรกดูแล้วน่าจะเป็นปัญหา
อื
นะครับเพราะว่ามีทั้งราชการมีทั้งสสมีทั้งสวมีทั้งเอกชน
ม ครับ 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 ครับ
นะครับทหารตำรวจมีหมดเลย
ครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจกัน
ครับ
นะครับทุกบ้านเนี่ยนะครับก็ช่วยกันสรรหาโครงงานนะครับที่พยายาม
อืม
ช่วยชาวบ้านช่วยประชาชน
ครับ ครับ
นะครับลดความเหลื่อมล้ำในรูปแบบต่างๆกัน
ครับครับ
นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยผมว่าเป็นข้อที่ดีมากๆนะครับที่ที่สถาบันพระปกเกล้าเนี่ยนะครับได้ได้จัดรูปแบบนี้
อืม ครับ ครับ
นะครับจากเดิมเนี่ยจะทำเป็น paper เป็นรายงานที่เกี่ยวกับประชาธิปไตยเป็นหลัก
ครับ อืม ปกติชื่อหลักสูตรก็ เอ่อ ประชาธิปไตยอยู่แล้ว <laughs>
ครับผมนะครับแต่ว่าครั้งนี้เนี่ยนะครับเป็นครั้งแรก
ครับ
นะครับที่ท่านอาจารย์วุฒิสาร
ครับ
นะครับแล้วก็ท่านอาจารย์
อรไทย
อรไทย
อืม
นะครับท่านได้ลองเปลี่ยนรูปแบบใหม่
ครับ
นะครับก็เลยกลายเป็นว่าโอเค งานนี้ก็เลย ได้มีการช่วย
ครับ
นะครับ ประชาชน
อืม
อย่างน้อยๆที่สุดเลยเนี่ย
ครับ
มีสิบโครงการ
อืม
เพราะว่าเรามีทั้งหมดสิบกลุ่มบ้าน
ครับ ครับ
นะครับก็เป็นอะไรที่ที่ที่ดีมากๆนะครับที่
ครับ
เป็นการริเริ่มนะครับจากสถาบันพระปกเกล้าครับผม
ครับ เรียกว่าเป็นการ เอ่อ ทุกคนเนี่ยมาเรียนก็ต้องถอดหัวโขน แล้วก็มาช่วยกัน brainstorm สร้างสิ่งดีๆให้สังคม
ครับ
อ่ะอย่างนี้ก็เรียกเป็นพื้นฐานของการ เอ่อ การมีส่วนร่วมกับหัวใจของประชาธิปไตยตามชื่อของหลักสูตรอยู่แล้ว แต่ว่าอาศัยโครงการจากการลงพื้นที่นี่
ครับผม
อ่า ประทับใจหรือว่ามีอะไรที่ว่าพอเข้าไป ร่วมกับวิสาหกิจชุมชนกับชาวบ้านเนี่ย มันทำให้มีพลังที่อยากจะช่วยพัฒนาเขา มีประเด็นอะไรบ้างไหมครับ
คืออันดับแรกเนี่ยเราต้อง ผมว่าพวกเราโชคดีนะครับที่เกิดเป็นคนไทย
ครับ
การที่เรามีอัธยาศัยไมตรีมีน้ำใจนี่เป็นพื้นฐานของคนไทยต่างๆยิ่งเรามาเราลงไปพื้นที่ปุ๊บเนี่ยทางผู้ประกอบการต่างๆเนี่ยเขาแล้วแล้วก็สองเนี่ยโชคดีที่เรามาจากในนามสถาบันพระปกเกล้า
ครับ ครับครับ ครับ ครับ
ชาวบ้านเขาก็รู้ว่าเออเรามาช่วยเป็นโครงการที่น่าสนใจเราขอขออนุญาตไปเยี่ยมชมก็ให้การตอบรับให้การนัดหมายเต็มที่ทั้งเจ็ดกลุ่มนะครับในเรื่องความอัธยาศัยไมตรีความกระตือรือร้นแล้วสองนี้เราได้พูดถึงโปรเจกต์ว่าเราควรจะทำอย่างนี้เราจะเพิ่มมูลค่าชาวบ้านก็อุ้ยดีเลยครับดีเลยค่ะอยากจะช่วย
ครับ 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 ครับ
ซึ่งวัตถุดิบหลักสำคัญก็คือต้องน้ำโจ้จากเป็นแหล่งแต่ละท้องถิ่นซึ่งทางสะเอียบจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับเขาก็จะมีอัตลักษณ์มีน้ำที่เป็นเอกลักษณ์ซึ่ง
ครับ เออ
น้ำพวกนี้ไอ้วัตถุดิบต่างๆทั้งน้ำเอ่ยทั้งวัตถุดิบเนี่ยมันมีผลต่อผลิตภัณฑ์
อืม
เราไปเอาของเชียงใหม่เขาก็จะได้เป็นอัตลักษณ์เชียงใหม่
ครับ ครับ ครับ
นะครับเนี่ยยกตัวอย่างอย่างจังหวัดแพร่เนี่ยเขาก็จะมีอัตลักษณ์ของเขา
ครับ
เราไปพูดถึงเขาก็เห็นเออเห็นเป็นสัจธรรมเห็นความน่าจะเป็นดำเนินธุรกิจได้ทุกอย่างให้ความร่วมมือ
ครับ
เริ่มมือดีหมดเลยนะครับ
ครับ
แล้วสองเนี่ยการทำผลิตภัณฑ์อย่างอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์ก็คือว่าพยายามเราพยายามจะทำให้แต่ละจังหวัดให้เขามีอัตลักษณ์
อืม
อย่างอย่างจังหวัดแพร่เนี่ยนะครับ
ครับ
ก็มีส้มเป็นเอกลักษณ์เราก็เอาส้มของเขาเนี่ยมาเป็นน้ำน้ำมันหอมระเหยมาช่วยแต่งกลิ่นเป็นส้มเป็นสตอรี่ซึ่งนอกจากน้ำหมักของจังหวัดแพร่ของอำเภอสะเอียบแล้วก็ยังมีกลิ่นของส้มจังหวัดแพร่เนี่ยเอามาเป็นอัตลักษณ์
อาๆครับ ครับ
สมมติอาจจะไปภาคใต้อาจจะมีพวกขมิ้นมีเอ่อมีขมิ้นที่เป็นหลักเนี่ยเราก็อาจจะเอาแนวสมุนไพรทางขมิ้นมามามาชูยกตัวอย่างนะครับ
ครับ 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 เอ่อผมฟังดูแล้วนี่คืออย่างน้อยเนี่ยทั้งสามขวดนี้ก็ต้อง เป็นของที่ต้องวางโชว์ที่สถาบันพระปกเกล้าด้วยนะครับเนี่ย
ครับผม
<laughs> ผมฟังชื่อจากโครงการเนี่ย เริ่มจากสุราชุมชนเนี่ยผมว่าชาวบ้านคงไม่นึกนึกนึกไม่ถึงว่าวันนี้เนี่ยจากโครงการของนักศึกษารุ่นยี่สิบสี่ที่ไปทำเนี่ยกลับออกมาเป็นไม่ใช่สุราชุมชนแต่เป็นสิ่งที่สามารถ
ต่อยอดขึ้นมาครับ
สร้างภาพต่อยอดให้เขาได้ ท่านผู้ชมครับกำลังคุยสนุกเสียดายเวลาถูกขโมยแล้ว ขอคนละครึ่งนาทีครับฝากถึงท่านผู้ชมครับ
ครับผม ครับก็ เอ่อ อย่างที่พี่วิโรจน์เรียนตอนต้นนะครับคือโชคดีว่าเราคนไทยเนี่ยนะครับมีอัธยาศัยไมตรีดี นะครับ เราไปด้วยความหวังดี นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็เลยได้รับข้อมูลดีๆนั่นก็เลยทำให้เราเนี่ยสามารถพัฒนานะครับสิ่งที่ดีๆขึ้นมาให้กับประชาชนได้
ครับ
นะครับ
ครับแล้วพี่วิโรจน์เชิญเลยครับ
ครับสำหรับผมเนี่ยนะครับก็คิดว่าต้องขอขอบคุณสถาบันพระปกเกล้านะครับที่มอบโอกาสดีๆให้กับพวกเราได้มาศึกษาแล้วก็อนาคตที่โครงการพวกอย่างนี้เนี่ยชาวบ้านผู้วิสาหกิจชุมชนหรือผู้ประกอบการต่างๆในทั่วประเทศก็คงจะได้รับประโยชน์อย่างนี้มากมายทางสถาบันพระปกเกล้าในนามพวกผมเนี่ยก็คิดว่าเราสามารถต่อยอดช่วยเหลือสังคมต่างๆได้มากมายนะครับ
ครับ
ขอบคุณครับ
ครับท่านผู้ชมครับวันนี้ต้องขอขอบคุณ แขกทั้งสองท่าน คุณชวลิตแล้วก็คุณวิโรจน์อย่างมากครับก็เป็นผลงานของนักศึกษาปปลรุ่นที่ยี่สิบสี่บ้านราชดำเนินในเรื่องของ การลดความเหลื่อมล้ำวันนี้ขอขอบคุณทั้งสองท่านเป็นอย่างมากนะครับ
ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับ ขอกราบลาท่านผู้ชมแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ
แรงบันดาลใจ จินตนาการ ความคิดที่เป็นเลิศ ต้องมาพร้อมกับความใส่ใจ ยิ่งคิดใหญ่ ยิ่งต้องใส่ใจสิ่งที่เล็กที่สุด เพราะความใส่ใจจะสร้างสิ่งที่มีคุณค่าให้อยู่ตลอดไป นี่คือมาตรฐานของเรา มาตรฐานสิงห์